สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate ครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่ารัสเซียนั้นได้มีการยึดดินแดนของยูเครนได้เกือบ 5,000 ตารางกิโลเมตร ในปี 2568 นี้นะครับ และพวกเขาก็ยังประกาศกร้าวว่ายังคงไว้ซึ่งแผนปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ในสมรภูมิรบโดยสมบูรณ์ ขณะเดียวกันนั้นฝั่งของยูเครน ก็สร้างสถิติใหม่ส่งโดรนโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียไกลที่สุดตั้งแต่ทำสงคราม ซึ่งไกลถึงระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตรด้วยกัน รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้น ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ได้กล่าวกับที่ประชุมบรรดาผู้บัญชาการทหารระดับสูงของรัสเซีย ในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิด 73 ปีของเขาเอง ซึ่ง จัดขึ้นเนี่ยนะครับทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียใกล้กับเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเมืองหลวงที่สุด เขาเรียกว่าเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของประเทศนะครับรองจากกรุงมอสโก โดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ก็บอกนะครับว่า รัสเซียนั้นสามารถยึดดินแดนของยูเครนได้เกือบ 5,000 ตารางกิโลเมตรในปี 2568 เทียบเท่ากับเกือบ 1% ของดินแดนยูเครน แล้วก็ทำให้รวมแล้วรัสเซียควบคุมดินแดนของยูเครนคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 20% นอกจากนั้น รัสเซียยังสามารถที่จะยึดชุมชนต่างๆรวมถึง212แห่ง กองกำลังยูเครนนั้นล่าถอยออกไปตลอดทั้งแนวสู้รบแม้มีความพยายามที่จะต้านทานอย่างดุเดือดก็ตาม ในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซีย ก็รายงานนะครับว่าสามารถยึดหมู่บ้านเพิ่มได้อีก2แห่งเมื่อวันที่7ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งพวกผู้บัญชาการทหารระดับสูงของยูเครนบอกว่าเวลานี้แนวทางการสู้รบ และก็บริเวณพื้นที่ชายแดนนั้นขยายวงครอบคลุมระยะทางกว่า 1,250 กิโลเมตรแล้ว เดือนสิงหาคมที่ผ่านมากองทัพยูเครนอ้างว่าปฏิบัติการจู่โจมไม่นานก่อนหน้านั้นของรัสเซียประสบความล้มเหลวโดยที่กองกำลังของรัสเซียนั้นไม่สามารถยึดเมืองสำคัญใดๆของยูเครนได้เลยในปีนี้ ขณะเดียวกันนั้นยูเครนอ้างว่าทหารของพวกเขารุกคืบในแคว้นโดเนตโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน โดโปรพิเลียเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองโปรคอฟที่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่สำคัญ นอกจากนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ยังอ้างว่ากองกำลังยูเครนยังรุกคืบในแคว้นซูมีที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนบริเวณที่รัสเซียนั้นจัดตั้งฐานที่มั่น อย่างไรก็ตามพลเอกวาเลรีเกราซิมอฟหัวหน้าคณะเสนาธิการทหารรัสเซีย บอกกับที่ประชุมของเหล่าผู้บัญชาการทหารกองกำลังรัสเซีย ว่ากำลังรุกคืบในทางปฏิบัติในทุกทิศทางขณะที่กองทัพยูเครนทำได้แค่มุ่งเน้นชะลอการรุกคืบของรัสเซียเท่านั้น ในความเห็นที่มีต่อที่ประชุมปูตินเน้นย้ำว่าจุดประสงค์ของรัสเซียยังคงเหมือนเดิมกับเมื่อครั้งที่เขาสั่งเปิดปฏิบัติการพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 โดยบอกว่าเป้าหมายคือปลดปล่อยอาวุธยูเครนและทำให้ประเทศเพื่อนบ้านที่เล็กกว่าแห่งนี้เป็นดินแดนปลอดนาซี ในขณะที่ทางการแคว้นตูเมนในภูมิภาคไซบีเรียทางตะวันตกของรัสเซีย ก็ได้ออกมาแจ้งนะครับว่าพวกเขาได้ตรวจพบและทำลายโดรน3ลำใกล้กับสถานประกอบการแห่งหนึ่งในเขตอันติปิโนเมืองตูเมนเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 6 ตุลาคมและยืนยันว่าไม่มีเหตุระเบิดหรือไฟไหม้หรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ โรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ยังคงปฏิบัติงานได้ตามปกติโดยไม่ได้ระบุว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุที่โดรนลุกล้ำและโรงงานอะไรที่ตกเป็นเป้า ในขณะที่ชาวเมืองนั้นแชร์คลิปแสดงให้เห็นรถดับเพลิงและรถพยาบาลหลายคัน รุดไปยังโรงกลั่นน้ำมันอันติปินสกี้ โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคที่มีกำลังการกลั่นน้ำมันดิบ9ล้านตันต่อปี ในขณะที่มีการรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดอย่างน้อย2ครั้งและเครือข่ายสื่อสารขัดข้องในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนประมาณ 2,000 กิโลเมตร ทางด้านอันเดรโควาเลนโกประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติยูเครนและศูนย์ต่อต้านการบิดเบือนข่าวสารของสภากลาโหม ก็ดูเหมือนจะยืนยันการโจมตีครั้งนี้เขาโพสต์บนเทเลแกรมในค่ำคืนวันเดียวกันว่านี่เป็นคืนที่ย่ำแย่ของโรงกลั่นน้ำมันอันติปินสกี้ในเมืองตูเมน ขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียไม่ได้แสดงความเห็นในเรื่องดังกล่าวแต่หากได้รับการยืนยันการโจมตีด้วยโดรนครั้งนี้อาจจะเป็นการโจมตีดินแดนรัสเซียที่ลึกที่สุดของยูเครนซึ่งบ่งชี้ว่ายูเครนนั้นขยายขีดความสามารถของโดรนตัวเองออกไปได้ไกลอีกก่อนหน้านี้ยูเครนนั้นเคยใช้โดรนโจมตีเป้าหมายลึกสุดในภูมิภาคโอเรนเบิร์กห่างจากชายแดนยูเครนประมาณ 1,800 กิโลเมตร ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเนี่ยครับก็กล่าวย้ำนะครับว่าปัจจุบันทหารยูเครนนั้นกำลังถอยร่นจากแนวรบทั้งหมดนะครับ ในขณะที่เซเลนสกี้เองนั้นก็ออกมาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปัจจุบันนั้นรัสเซียใช้กองเรือบรรทุกน้ำมันเป็นเครื่องมือสอดแนม รวบรวมข่าวกรองและรวมถึงปฏิบัติการบ่อนทำลายชาติยุโรป เซเลนสกี้ได้อ้างข้อมูลดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมหลังจากได้รับข้อมูลจากผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองของยูเครนพร้อมกับยืนยันว่ายูเครนได้ประสานงานกับชาติพันธมิตรที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ดังกล่าวแล้ว เวลานี้รัสเซียนั้นกำลังใช้กองเรือบรรทุกน้ำมันไม่ใช่เพื่อแสวงหารายได้ทำสงครามเท่านั้นแต่ยังใช้ในการสอดแนมหรือแม้กระทั่งทำกิจกรรมบ่อนทำลาย โดยเราสามารถหยุดยั้งสิ่งเหล่านี้ได้ ระหว่างการแถลงข่าวผ่านคลิปวิดีโอประจำวันเซเลนสกี้ระบุว่าโอเลซิวาเชนโกผู้อำนวยการข่าวกรองต่างประเทศได้อธิบายในรายงานว่ารัสเซียมีการใช้เรือบรรทุกน้ำมันจากกองเรือเงาของพวกเขาเพื่อปฏิบัติการบ่อนทำลายและสั่นคลอนเสถียรภาพในทวีปยุโรป กรณีที่ยูเครนนั้น ถูกดำเนินการนะครับในการที่จะ สอดแนมรวมถึงสหภาพยุโรปโดยเซเลนสกี้บอกว่ากรณีที่โดรนถูกส่งออกจากเรือบรรทุกน้ำมันที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจน แล้วก็ย้ำนะครับว่าเราได้แบ่งปันข้อมูลเหล่านี้กับหุ้นส่วนของเราและเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเขาจะต้องมีมาตรการตอบโต้รัสเซียอย่างจริงจัง นอกจากนั้นยังมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์อย่างโดนัลด์ ทัสก์นะครับได้ออกมาแถลงข่าวยืนกรานจะไม่ปฏิเสธคนร้ายมือวางระเบิดท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมของชาวยูเครนไปให้กับเยอรมันบอกว่ามันไม่ใช่ผลประโยชน์ของทางด้านโปแลนด์ ตามการรายงานนั้นบอกว่านายกรัฐมนตรีโดนัลด์ ทัสก์ของโปแลนด์แถลงว่าในท้ายที่สุดมันต้องขึ้นต่อศาลที่จะต้องตัดสินว่าโวโลดิมีร์ซีซึ่งโดนคุมตัวใกล้กรุงวอร์ซอเมื่อปลายเดือนกันยายนจะถูกส่งตัวไปยังเยอรมนีหรือไม่แต่เขาย้ำจุดยืนนะครับว่าโปแลนด์นั้น ต่อต้าน กรณีที่ทางด้านมีการดำเนินการในการ พึ่งพาพลังงานของรัสเซียมากเกินไป โดนัลด์ ทัสก์กล่าวในการแถลงข่าวว่าปัญหาของยุโรปปัญหาของยูเครนปัญหาของลิทัวเนียและโปแลนด์ไม่ใช่เรื่องท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 2 ระเบิดแต่เป็นเพราะมันถูกก่อสร้างขึ้นมา และเสริมต่อด้วยว่ามันไม่ใช่ผลประโยชน์ของโปแลนด์แน่นอนที่จะต้องส่งตัวพลเมืองรายนี้ไปต่างประเทศ เยอรมนียังไม่ได้ออกมาตอบโต้อย่างเป็นทางการในเรื่องดังกล่าวทั้งนี้ศาลโปแลนด์ได้พิพากษาว่าโวโลดิเมียร์ซีนั้นจำเป็นต้องคงอยู่ในเรือนจำต่อไปอีก40วันระหว่างที่กำลังพิจารณาว่าอนุญาตส่งตัวเขาไปยังเยอรมนีตามหมายจับของยุโรปด้วยหรือไม่ เป็นการที่ออกมากล่าวทั้งหมดของรัสเซียและตะวันตกที่บอกว่าการกระทำของวินาศกรรมกับการระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2565 ทำให้เกิดการยกระดับต่อความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียเป็นการเพิ่มความตึงเครียดโดยเฉพาะต่อเรื่องของสินค้าพลังงาน ไม่มีใครออกมาประกาศแสดงความรับผิดชอบส่วนยูเครนนั้นปฏิเสธความเกี่ยวข้องใดๆ ในขณะที่รายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่ามีชายชาวยูเครนอีกคนต้องสงสัยทำการโจมตีร่วมโดนจับที่อิตาลีเมื่อเดือนสิงหาคมและมีแผนที่จะร้องไม่ให้ส่งตัวไปดำเนินคดีที่เยอรมนีเช่นเดียวกัน ทนายความชาวโปแลนด์ของโวโลดิเมียร์ซีได้ออกมาเปิดเผยว่าลูกความของเขาไม่ได้กระทำความผิดใดๆและเขาจะไม่ยอมรับสารภาพผิด ด้านสำนักงานอัยการเยอรมนีกล่าวในแถลงการก่อนหน้าว่านักประดาน้ำ หนึ่งในกลุ่มของผู้ต้องสงสัยที่เช่าเรือยอชต์และได้แอบติดตั้งระเบิดไว้ที่ท่อส่งก๊าซรัสเซียที่ส่งจากรัสเซียมาที่เยอรมนีใกล้กับเกาะบอนโฮลม ของเดนมาร์กในทะเลบอลติกเมื่อเดือนกันยายนปี 2565 ชายผู้นี้เผชิญข้อกล่าวหาสมคบคิดในการโจมตีด้วยระเบิดและเป็นสายลับเพื่อลอบก่อวินาศกรรม นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนำมาเล่าสู่กันฟัง หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100บาท600บาทหรือว่า300บาทก็ได้หรือว่าสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 1693425111 นะครับ 1693425111 ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ